ครับผมสุกิจ ศิรินรกุลนะครับ ประธานกรรมการส่งเสริม ซึ่งเป็นรองประธานในการจัดงานขอนแก่นมาราธอน นานาชาติ สองพันยี่สิบห้า นะครับ อยากจะเรียนเชิญ พี่น้องชาวขอนแก่น ชาวมหาลัยขอนแก่น และพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะครับในภาคอีสานนะครับมาร่วมงานขอนแก่นมาราธอนนานาชาติ สองพันยี่สิบห้า ผมอยากจะให้เรานึกอย่างนี้ครับ การแข่งขันมาราธอนเนี่ย ถ้าในประเทศไทยเนี่ยอีสานเนี่ย เป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่เยอะมากเลย ถ้าเราจัดแล้วเนี่ยผมอยากจะได้ความยิ่งใหญ่ อยากให้ทุกคนถึงเห็นถึงอารยธรรมเก่าๆนะครับ ประวัติความเป็นมา ลองดูสิครับ ขอนแก่นเป็นเมืองที่มีไดโนเสาร์อะเป็นร้อยร้อยล้านปีนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พวกเราเนี่ยมาช่วยกันสร้างนะครับ ไม่มีคำว่า จังหวัดหรือมหาลัย ผมอยากจะให้นึกว่า ขอนแก่นมาราธอนคือของพวกเราทุกคนนะครับ ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มาช่วยกันร่วมกันเชียร์ร่วมกันชม ร่วมกันมาแข่งขันด้วยกันครับ สวัสดีครับ